สูงใหญ่มาก นะครับ แล้วน้ำมันก็เพิ่งเจอนี่แหละครับเพิ่งเจอครับ
โอ้โหโชคดีมากเลย
ตอนนี้อยู่บริเวณที่เราเห็นช้างมากขนาดนี้ก็คือเส้นทางอยู่ใกล้ๆกับเหวนรกนะครับ ครับผมก็เลยมีโอกาสถ่ายวิดีโอนะครับให้พวกเรานะครับ ได้ดูแล้วจะเอาไปลงเฟซให้ท่าน
เออป่าไม้มาละ เออ ป่าไม้เขาไล่แหละเออไปเข้าบ้านโอ้ย นั่นรถป่าไม้เขามาเออเขาบอกให้เรานั่นแหละแล้วโคกมือ
ถ่าย
โอ้
ใกล้ๆเลยนะ
นี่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  โอ้โห เอ้ยเขาหยุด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 หันหยุดหยุดเก่งถอยหลังเก่งเขาถอยหลัง นู่นตั้งหลายคันถอยหลังแต่เราเดินหน้า อ้าย โอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถิ่นอุดมสมบูรณ์จริงๆหยุดหยุด เออเขามีความสุข
แล้วจะเอาไปออกทีวีครับอมรินทร์แต่วันนี้อมรินทร์ครับ เราได้หลายช็อตนะครับของช้างป่าของเขาใหญ่ของเรานะครับ เขาใหญ่ของเรามีช้างอยู่เยอะนะครับยังอุดมสมบูรณ์เยอะ ครับเดินพาพ่อแม่ลูกคือก็โขงใหญ่เลยนะครับตรงนี้ นะครับ ขึ้นมาหลายครั้งก็ไป
โอ้ยคันนั้นก็คันเดียวตัวเดียว ของเรายังอยู่ไกลคันนั้นเดินไปหาคันนั้นโอ้ยถอยเออถอยถอยนานๆไม่ถอย ถอย ลงข้างทางเป็นไร ไม่เคยเจอสิ่ง แบบเต็มๆฮะ เอาห่านเธอ โอ้เขาเดินแบบมีความสุขอะ เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะ โอ้ยนี่เขตปลาจีนลงกาจีนมันจืดเนี่ยตัวน้อยเห็นไหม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 ลงข้างทางแล้ว ลงข้างทางแล้ว ลงข้างทางแล้ว ลงข้างทางแล้ว
ดูนะครับเยอะแยะขนาดไหนนะโอ้ความอุดมสมบูรณ์นะครับตัวเล็กตัวเล็กเห็นไหมตัวเล็กลงข้างทางถนนนะเห็นไหมครับ
โอ้โห ของเขา เรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุมเชิงไว้ตั้งหลายตัวดูแลกัน จัดจัดโอ้โหเขากระพริบแบบบับบับเขามีความสุข เบาเบาเบา เบาเบาเราจะไปใกล้เราอันตราย รถเก๋งเขาลุบไม่รู้ก็จะลุบได้หรือเปล่าเขาเต็มถนนเลย โอ้โห สิ
สดๆเลยนะครับ เวลานี้สด
สดสด เบาๆ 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 เดี๋ยวมันจะหันมาหูตั้งจิ้งลิง เราเลี้ยวเข้าไปไหนไม่ได้เด้
ถ้าหยุดถ่ายว่ามันจะเกิน5 ทีแล้วมันส่งไม่ได้เกิน2 ทีส่งไม่ได้
ไม่เราเคทีละ
ถ้า
นาที
ห้ามเกิน2 นาทีครั้งละ 2 นาที
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ พอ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 